ฝักเพกานะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ ไม่รู้เขาเรียกอะไรแถวบ้านผมเรียกฝักเพกานะครับ นี่นะครับ นี่นี่ต้นมันนะครับ ต้นมันจะประมาณนี้นะครับ ฝักเพกา ที่สวนหลังบ้านนะครับนู่นนู่นยอดมันนะครับ เดี๋ยวให้แม่เกี่ยวฝักมันมาให้นะครับ เขาเรียกฝักเพกานะครับ แม่ปลูกไว้หลังบ้านครับต้นนี้มันจะเป็นต้นพันธุ์เตี้ยนะครับ มันจะไม่สูงมากครับ ประมาณสามเมตรครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้แม่สอยลงมาให้ครับปลอดสารพิษครับอยู่หลังบ้านครับ นะครับ อยู่ที่ยอดมันเลยนะครับต้นนี้สูงประมาณสัก สามสี่ เมตรนะครับ ไม่สูงมากครับ มันเป็นเพกาพันธุ์เตี้ยนะครับ เกี่ยวลงมาเลยแม่ ได้ไหม นี่ทุกคนได้มาแล้วครับ เพกาครับ พันเตี้ย เอาไป เผาไฟ แล้วก็กินกับน้ำพริกครับ หรือว่า แกงกะทิ ใส่ปลาย่างหรือใส่หอยก็ได้ครับ นี่ครับ เพกาพันเตี้ยครับ ลองดูครับทุกคน